เมื่อก่อนนี้สัก กี่ปีฮะที่รู้ว่าเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ
ก็ประมาณสัก
ไม่ถึงไม่ถึงปี
ไม่ถึงปีเลยค่ะ
อืมครับรู้ได้ยังไงครับว่าหลอดเลือดหัวใจตีบ
ก็รู้สึกว่าเจ็บหน้าอกค่ะ แล้วก็เหนื่อยค่ะ
ครับ
หมอบอกว่า เส้นเลือดตีบสามเส้นแล้วมีหินปูนเกาะ
หลังจากที่ลูกสาวที่อยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
ค่ะ พี่สาวพันรู้ก็
ชมรายการอยู่
ค่ะค่ะชม
ค่ะ
ฮะ
รายการอยู่ค่ะ
สั่งซื้อ
ทานกี่วันครับ
ทาน
ทานประมาณสัก สิบกว่าวันนะคะ
พอทานเข้าไปแล้ว
ทานเข้าไปแล้วดีค่ะ
ทานไปเอ๊ะ
ดีเลย
แม่เขาดี
รู้สึกว่าดีดีเอ๊ะก็ทานเรื่อยเลยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็
ครับ
ไม่กลัวแล้ว
เจ็บหน้าอกที่เคยเจ็บ
เออ
อืม
ไม่ไม่เจ็บ
ก็ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บ
ครับคุณแม่ทานน้ำมันปลาตัวนี้ไปแล้วเนี่ยไปให้คุณหมอตรวจอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
คอเลสเตอรอลอยู่ระดับปกติ
ค่ะ
ตับดีไตดีและอะไรอีกฮะ
ค่ะ ค่ะ ไขมันดีค่ะ
ไขไขมันอยู่ในระดับปกติ
ค่ะแล้วก็ความดันอะไรก็ดีตับไต ไขมันอะไรเงี้ยค่ะดีบอกหมอบอกดีหมดเลยค่ะ
อืม ครับคุณแม่รับประทานยังไงฮะครั้งแรกที่ได้มา
ครั้งแรกเลยค่ะ
ครับ
ตอนเช้าสองค่ะ
เช้าสอง
เย็นสองค่ะ
เย็นสอง
ค่ะคนที่ป่วยนะคะ ก็ต้องทานโอเมก้าสามนะคะทานน้ำมันปลาจะทำให้ร่างกายแข็งแรงดีขึ้นทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนฉันสามล้านคนค่ะ
ปลา และวันนี้รายการเพื่อนฉันสามล้านคนนะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะครับสุขภาพดีๆ หาได้ด้วยตัวท่าน ทางรายการของเรามีความตั้งใจจริงที่จะช่วยท่านให้พ้นจากโรคความเสื่อมของเซลล์ นะครับพบกับเราได้เป็นประจำทุกวันเวลานี้ครับสำหรับวันนี้ผมวัชตะปัทมาลัยขอลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ